ช่วย Channel วันนี้ผมจะสอนวิธีการตั้งค่า Vibrant visual ยังไง ให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น ให้มันดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปเลยเลย ซึ่งวิธีที่ดีนะครับก็คือกับตรงอันนี้ ปรับตามที่เขาตั้งค่า setting มาให้ คือก็จะเหมาะกับเครื่องเรามากที่สุดนะครับ ไปตรงสุดเลยนะครับ แล้วก็จะเจอคำว่า scaling mode จะมีสองอันนะครับ ก็คือ ตัวอันนี้นะครับ ซึ่งผมไม่กล้าอ่านออกเสียงครับ ก็คือผมกลัวอ่านออกเสียงผิดนะครับ แนะนำให้ปรับเป็น auto นะครับ มันก็จะทำการปรับอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าจะใช้ระดับเปอร์เซ็นต์นะครับอันไหน ซึ่งถ้าเราปรับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพกราฟิกมันจะในระดับ ultra จริงครับ แต่คือภาพมันจะมีความเป็นวุ้นๆครับ ภาพมันจะดูเบลอๆ มันจะดูมัวๆ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ซึ่งในทางที่ดีนะครับ ควรปรับไปอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ครับ ห้าสิบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วนะครับว่าการทำแบบนี้ทีมเนี่ยจะไม่ผ่านตัว App Scaling อันนี้นะครับ จะเป็นการรันแบบพลังดิบเลยนะครับ แต่ไอ้ส่วนนี้นะครับก็ต้องแลกกับการกินทรัพยากรของเราที่มากขึ้นนะครับ เพื่อแลกกับความสวยงาม ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการปรับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะดีขึ้นมากกว่าการปรับแบบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราปรับเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะดีมากกว่าครับ แต่มันจะกินทรัพยากรเครื่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับ ถ้าแนะนำนะครับให้เราปรับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีประมาณนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ